มาดูน้องเขยของเรานะคะ ดู <laughs> กลับมาจากงานขึ้นบ้านนะคะ ก็ต้องมาเอาควายเข้าคอก ว่าที่น้องเขยของเรานะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่ไอติม Channel นะคะ ทุกคน สาวนุ่นก็ขับรถตามถ่ายคลิปนะคะ <laughs> เห็นบอเห็นบอ
เองเขามีอะไรจะบอก
เขาขี้
เองมานี่เร็ว
อะไร
เร็วเร็วเร็ว เร็ว
สุดเลย
นี่ เร็วเขาไม่ได้จะบอก เองเขาขี่รถล้มมาแล้วค่ะเขาไปโดนท่อเองดูเสบมากเลย
ไหนอ๋อนี่นะ
โคตรเสบเลยอะ
ขี่ยังไงล้มวะ
เขาขี่แล้วเขาก็ถาม
<laughs>
แล้วรองเท้าเนี่ยพอมันโดนหญ้าใช่ไหมมันก็เอ็นฟึบไปอย่างนี้เลยเองเขาก็ล้มตีแล้วโทรศัพท์เขามันก็ตก
เออ <laughs> ล้มตรงไหน
นู่นนู่นเองแล้ว
ด้วยความขี่รถแล้วถ่ายคลิปอ่ะอุ้ยตั้งใหญ่เลยนะนี่
มัน เอง เออมันเสียมากเลยว่ะเราจะบอกให้
<laughs> ตื่นอ่ะด้วยความขี่รถแล้ว
โอ้ย
ละเหอะนะคะขี่รถถ่ายคลิปแล้วก็ล้ม
แบบมันลื่นปืดไปอย่างนี้เลยเขาเอาขาลงใช่ไหมแล้วรองเท้าเนี่ยมันลื่นอยู่แล้วอะเวลามันโดนหญ้าอย่างเงี้ย
เออมันต้องใส่รองเท้าอันนี้
เนี่ยมันลื่นง่ายอะ เออ นี่
ไปเอาหาวาดหางจระเข้ทาเป็นรอยนะเนี่ย
เออมันเป็นรอยเองยังใหญ่อะแบบใหญ่มากดูอะอู้เสีย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
แบบเสียมากเลยตัวเนี้ยโอ้โหเสีย
<laughs> ดูนะคะดู
เองแบบแล้วเขา
ผู้สาว
แบบมันล้มใช่ไหมปึ๊บแล้วเรา
ล้มยังไงวะขาไปโดนโทษอย่างงี้บ่
ไม่เอ็งดูไหมเนี่ยท่อมันอยู่ตรงนี้
<laughs> ไปวาดภาพ
นี่ท่อมันอยู่ตรงเนี้ยแล้วทีพอล้มไปใช่ไหมแล้วแบบขาเขาอะมันล้มไปปึ๊บแล้วขาเขามันก็อยู่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมันก็ไปโดนท่อตรงนี้พอดีแล้วเขาจะยกรถน่ะพอเขายกมาปุ๊บมันก็โดนท่อ
อ๋อ
แล้วทีเนี้ย แบบโทรศัพท์ก็กระเด็นแล้วทีเนี้ยรถเขาอ่ะมันเปิดออโต้ใช่ไหมปุ๊บแล้วเขายกรถเสร็จปุ๊บแล้วทีนี้เขาบิดอ่ะมันก็ติดใช่ไหมปุ๊บไป
เออ <laughs> โดนไฟใช่ไหมเห็นไหมไฟเป็นรอย
ไหน
นู่น
โดนไม่โดน
มาดูความระเหอะของผู้สาวเจ้าของนะคะ ดู
มันพอเปิดออโต้แล้วเขายกเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็บิดอย่างเงี้ยแล้วมันก็ปลืดไปอย่างเงี้ยแล้วดีนะไม่ล้มอีกรอบนึง
นนเห็นไหมนนเห็นไหม
เห็นเต็มเต็มเลย
ตอนล้มอ่ะ <laughs> เป็นยังไงแบบหน้าตาย
มันหัวเราะอ่ะ อุ้ยตัวเขาเจ็บมากเลยอ่ะ เขาแสบมากเขาบอกให้
ไปแล้วนะคะ ดูทางดีๆมันก็ไม่ขี่เด้อมันขี่เป็นลงโคลนเด้อ
ลงโคลน
<laughs> เอาไปเอา รถแรงรถแรง ง
เสียบมากแบบเสียบอะ ว่าหันหน้าถ่ายรูป โอ้ยเดี๋ยวโดน
ขับยังไงก็ได้ใจงวดเสร็จแล้ว <laughs> มีความอยากถ่ายรูปอีกนะ เจ็บขนาดนี้มีความอยากถ่ายรูป ดูนะคะทุกคนดูมันทำ
อุ้ยแสบอะไปหาอะไรทาก่อน
ความไปได้ควายนะคะแล้วก็ขี่รถล้มเนาะขับยังไงก็ได้จ่ายงวดเสร็จแล้วไปเลย <laughs> รถซิ่งรถซิ่ง เอาหลักเก็บไปให้ด้วยเว้ย
มันจะแตกหมดนะ เอาขนมไปไว้ข้างบนตรงเทรลเลอร์นั้นด้วย
เอาหลักไปไว้ให้ด้วย
โอ้ยเขาออกทางนี้กัน
อ๋อ รถซิ่งรถซิ่ง ดูนะคะดู
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ความน่ารักของคู่สา
เขาออกทางนั้นเลย
ออกทางนี้
กูออกทางนั้นไป
โอ้ก็ทะลุไปเลย ไปค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะมาให้ดูความขยันของ บ่าวนนท์กับสาวนุ่นนะคะทุกคนก็เรากลับมาจาก งานขึ้นบ้านเนาะ งานขึ้นบ้านที่อำเภอปราสาทนะคะแล้วก็ ไปเอาเบาะรถนะคะไปเอาเบาะรถของ บ่าวนนท์มาเนาะก็ มันก็เย็นแล้วประมาณ5 โมงค่ะก็มาไล่ควายต่อเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะขอจบคลิป จบเลยไหม <laughs> จิ้มจ๊ะ โอ้ยตกใจตกใจนุ่นขี่รถล้ม ตกใจ
แน่ มันช้ำแล้วอ่ะ
ค่อยๆเสีย
แบบยังไง
เออ
เนาะร้อนๆเนาะ
มันก็ต้องพองอยู่แล้วอ่ะ
เซลล์มันไปโดนความร้อนไอ้นี่แล้วไง
มันก็สุกเนาะพี่
ใช่
ดูหมอนะคะ ดูหมอของเรา
หมอต้นตำรับ
อันนี้ทำอะไรนนท์
เอาน้ำมันไงพี่
ให้ยางมันออกใช่ไหมอ๋อเป็นสูตรใช่ไหมนี่
ครับ
สูตรนี้มาจากไหน
ไม่รู้
อ้าวแล้วไม่รู้เราทำได้ไง
ทำมัวๆครับ
ทำมั่ว
ถ้าคนไข้ตายก็ไม่ต้องไม่รับผิดชอบนะครับ
หวายคือบางแต่น้องวันนี้เนาะ
ผีพี่ไม่ถึงของ
มา
อย่าถู มันออกห่อนตัว
ถ้าถูไอ้นั่นน่ะมันยิ่งเจจะมันยิ่งเตะเนี้ย
เจ็บไหม จับไว้ก่อนเดี๋ยวเอาน้ำมาพันให้จะได้ไม่ต้องนั่งจับ
เอาผ้าเต๊
ไม่ก็พันเต็มนั่นเลย
ไม่ใช่ผ้าเต
อันนั้นมันผ้าก๊อซ
๊
<laughs> อันนั้นผ้าอะไรนะ
ผ้าพันแผลผ้าพันแผล
ไม่จะเอาผ้าเต็มแบบพันเลย
มันเอาออกยากมันจะติดขน ตายแล้วกูบาด
หลังจากที่ไปขี่รถล้มมานะคะ
นี่ครับจะช่วงนี้
ไม่ดึงขนหรอกขนมันนิดเดียว
ไปไหนไม่ได้แล้วทีนี้
ไม่นิดเยอะ
รอบขาเลยนะ
อยู่เป็นนักนะ รถมันอะไรได้
อย่า
เออน่ะไม่ต้องจับ
ติดทั้งหมด
เอา
เนี่ยมันโดนแผล
ยกขาขึ้นมา
เออนั่นแหละ
ไม่ยก
ยก
อย่าพักรอบมันดึงยาก
เออ
คอยดู
เอาเด็ดออกเด็ดออกให้มัน
พอแล้ว
กาวมันเหนียวเด้อ
ติดติดกันไว้
เดี๋ยว
พอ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 
กาวมันเหนียว มันจะรูด
นี่ไม่หลุดหรอกพี่
เออ
เออ เนี่ย
ตัดต้นเกะ
ตั้งแต่แรกก็จบแล้วนะพี่
เออ
คอยแกะดูเด้อทีเนี้ยเด้อคอยดูเวลา
เออ
นุ่นบอกแล้วว่าก็แก่
แกะเด้อ
ก็เหมือนไปฉีดยาเขาก็เอานั่นติดให้
เออ
เออ หมอเนี่ยหมอผู้เชี่ยวชาญนะนี่
ถ้ามีโอกาสเรียนอยากจะเรียนหมอหรือเปล่า
ไม่ครับปวดหัว
ทำไม มารักษาคนไม่ดี
มันบีมันหนังมัน ตัว
เอา
สู้ไปให้เขาตรวจให้ดีกว่า
เป็นเออ
ฮะ
หนูกลัวเป็นเออ
ทำไมอะ